ถ้าวันนี้เราเข้าใจว่าความร่ำรวยเกิดจากการที่เรามีรายได้ที่สูง หรือถ้าเราคิดว่าการลงทุนที่ดีที่สุดเนี่ยคือเป็นการลงทุนที่เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องที่สุด หรือถ้าเราคิดว่าวันนี้การที่เราทำงานประจำเนี่ยมันมีความเสี่ยงน้อยกว่าการทำธุรกิจ เชื่อไหมครับว่าความคิดต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นสิ่งที่เราต้องมาทบทวนกันใหม่นะครับ เพราะว่าวันนี้หนังสือเล่มนี้ครับ Psychology of Money เนี่ย เขาชวนให้เราคิดในมุมอีกมุมหนึ่งที่ต่างออกไป และค่อนข้างสวนทางกับความเชื่อเดิมๆสำหรับคนที่อาจจะเรียนการเงินมาหรือว่าเรียนเศรษฐศาสตร์มา แต่พอผมอ่านแล้วใช่ไหมครับ รู้สึกว่ามันก็จริงอย่างที่เขาพูดเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วการเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในห้องเรียนหรือว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความรู้เสมอไป แต่มันเป็นเรื่องแนวของจิตวิทยา ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีหลายๆบทนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นคล้ายๆว่าเป็น case study ออกมาแต่ละอย่างนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นหนังสือที่ต้องอ่านตั้งแต่แรกจนจบได้ ซึ่งเราสามารถเข้าไปอ่านตามบทที่เราอยากจะรู้เป็นพิเศษได้เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงภาพรวมของหนังสือเล่มนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ผมอ่านแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อจากมุมมองของเอ่อผมนะครับที่เรียนในส่วนของด้านการเงินมาเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องเรื่องของเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก แล้วก็ จากที่คุยกับเพื่อนๆหรือว่าคุยกับคนหลายๆคนเนี่ย ทุกคนค่อนข้างมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเงินเป็นเรื่องสำคัญ แต่คนส่วนมากเนี่ยก็จะคิดไปในทางที่ว่า ง่ายๆเลยนะครับวันนี้แค่เราหารายได้ให้ได้มากที่สุดเก็บออมให้ได้เยอะที่สุดสุดท้ายเราก็จะรวยเองส่วนเรื่องความรู้ใหม่ๆอย่างเช่นเรื่องของการลงทุนอ่าไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวมหรือว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่า ส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยมีเวลาศึกษาครับเพราะเขามีงานอยู่แล้วเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากและต้องใช้เวลาในการศึกษาแต่หนังสือเล่มนี้ครับเขาจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องการเงินไม่ต้องใช้ความรู้ด้านการเงินครับแต่ใช้เพียงแค่จิตวิทยาคุณก็สามารถมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินได้ เทียบเท่าหรืออาจจะมากกว่าคนที่มีความรู้ทางการเงินด้วยซ้ำเดี๋ยววันนี้ผมจะหยิบตัวอย่างเคสนะครับประมาณสัก สามถึงสี่ ตัวอย่างมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็มาดูกันว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราหรือเปล่านะครับเรื่องไหนใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หัวข้อแรกนะครับที่ผมจะหยิบมานะครับมีชื่อว่า getting well or staying well หรือว่าการสร้างความมั่งคั่งหรือจะอยู่แบบมั่งคั่ง ซึ่งพอฟังแล้วใช่ไหมครับก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยทุกคนเราเกิดมาเราก็ต้องสร้างความมั่งคั่งใช่ไหมเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะถูกปลูกฝังมาจากในพ่อแม่หรือว่าในโรงเรียนใช่ไหมครับว่าขยันทำงานเก็บเงินและสร้างความมั่งคั่งใช่ไหมครับแต่ว่า คำถามที่เกิดขึ้นสำหรับผมนะครับก็คือว่าถ้าวันนี้เราไม่ได้มีการสร้างความมั่งคั่งเนี่ยเราจะอยู่แบบมั่งคั่งได้ยังไง อันนี้คือคำถามที่ผมตั้งกับตัวเองนะครับแล้วก็ พอมาอ่านปุ๊บเนี่ยก็ชอบมากๆด้วยนะครับแล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นเลยว่ามันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะลองมาแชร์ในหัวข้อนี้ให้ฟังก่อนละกันนะครับ ตอนเริ่มบทนะครับเขาบอกว่าการลงทุนที่ดีเนี่ยสิ่งสำคัญของมันนะครับไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีครับ แต่มันคือการที่เราไม่ทำผิดพลาดรูปแบบเดิมซ้ำๆคือจุดนี้นะครับผมตีความอย่างนี้ครับ คือบางครั้งเนี่ยสมมติการที่เราตัดสินใจลงทุนสมมตินะครับซื้อหุ้นสักตัวหนึ่ง บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ปัจจัยพื้นฐานหรือว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือว่าฟังความคิดเห็นของนักวิเคราะห์หลายๆโบรกเกอร์นะครับแต่ว่ามันอาจจะหมายถึงว่าวันนี้เราตัดสินใจซื้อจากเกณฑ์อะไรสักเกณฑ์หนึ่งก็พอแล้วฮะแล้ววันนี้ครับเรามาดูผลลัพธ์ว่าเกณฑ์ที่เราใช้เนี่ยมันเกิดความผิดพลาดขึ้นหรือเปล่าถ้าผิดพลาดเนี่ยมันผิดพลาดในส่วนไหนแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง แค่นี้นะครับก็สำหรับผมที่ผมตีความนะก็ถือว่าเป็นการ ลงทุนที่ดีแล้วนะครับเพราะว่าเราได้เรียนรู้ความผิดพลาดและโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะมีน้อยลงนั่นหมายความว่าความผิดพลาดจะทำให้การพัฒนาวิธีการลงทุนของเราเนี่ยดีขึ้นได้ในอนาคต ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่เขายกนะครับเอ่อคนที่พยายามสร้างความมั่งคั่งกับคนที่อยู่แบบมั่งคั่งนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวอย่างก่อน งั้นผมจะเริ่มจากคนที่พยายามสร้างความมั่งคั่งนะครับอันนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงเขามาบ้างแล้วนะครับก็คือคุณเจสซี่ลิเวอร์มอร์ทุกวันนี้เขาก็มีผลงานเป็นหนังสือของเขานะครับก็คือ เขาเป็นเทรดเดอร์หุ้นในสมัยอดีตนะครับหรือว่าเป็นผู้บุกเบิกการเก็งกำไรในยุคแรกๆเลยก็ว่าได้ คือต้องบอกว่าเจสซี่ลิเวอร์มอร์เนี่ยทำการเรียนรู้วิธีการเทรดจากการสังเกตด้วยตัวเองทุกอย่างนะครับแล้วเขาน่าจะมีเขาเรียกว่าเป็นการเขียนรูปแบบกราฟรูปแบบราคาขึ้นเป็นคนแรกๆเลยอ่ะก็อาจจะว่าได้นะครับแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขานะครับเขาสามารถทำกำไรนะครับ ได้วันหนึ่งนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่สาม billion นะครับหรือว่า สามพัน ล้านบาท แล้วต้องบอกว่าถ้าเราไปอ่านประวัติส่วนตัวลึกๆของเขาเนี่ยมันจะมีช่วงที่เขาเคยหมดตัวเหมือนกันนะครับหรือว่าเขาเทรดจน หมดตัวเนี่ยน่าจะประมาณหลายครั้งพอสมควรนะครับแต่ว่าเขาก็กลับมาได้ตลอด อันนี้ครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็พยายามบอกเขาว่าสิ่งที่เจสซี่ลิเวอร์มอร์ทำเนี่ย คือมันคือการที่เขาพยายามสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองครับ แต่พอเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับปรากฏว่าเขาเริ่มมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาต้องเสียชีวิตนะครับด้วยการจบชีวิตของตัวเองลงด้วยมือของตัวเองนะครับหรือว่าการฆ่าตัวตาย จริงๆแล้วอันนี้จะไม่ได้บอกนะครับว่าการที่เราพยายามสร้างความมั่งคั่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตรายแต่ว่าจะให้มองอีกมุมหนึ่งครับคือ เขาใช้เวลาทั้งชีวิตของเขาครับไปกับการพยายามหาเงินให้ได้มากที่สุดจนเขาเสียสุขภาพจิตเขาอาจจะเสียคนในครอบครัวเสียเวลาที่ต้องมีให้กับครอบครัวไปเนี่ย นะครับอันนี้คือจุดที่เราอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนตัวเองแล้วว่าจริงๆแล้วเราหาเงินไปเพื่ออะไร อันนี้เดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของการสร้างความมั่งคั่งแล้วกันนะฮะ ก็ตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างเรียบง่ายเลยเป็นตัวอย่างสั้นๆ เอ่อเขามีชื่อว่าคุณอับบราฮัมเจอร์แมนสกี้นะครับเขาเป็น มหาเศรษฐีนะครับเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเขาก็ ทำธุรกิจของเขาเติบโตมาได้อย่างดีนะครับในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับมันเข้าสู่ช่วงที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจช่วงนั้นเนี่ย ค่อนข้างบูมนะครับแล้วก็เจเมนสกี้เนี่ย ก็ทำสิ่งที่ทุกๆคนทำหรือว่าคนส่วนใหญ่ทำก็คือการที่เอาเงินของตัวเองเนี่ย เข้าไปในตลาดหุ้นครับ แล้วเขาก็ทำเหมือนคนอื่นเลยครับก็คือเขาเอาเงินแทบจะทั้งหมดของตัวเองนะครับเข้าไปลงทุนปรากฏว่าเขาเจอวิกฤตเศรษฐกิจครับจนทำให้เขาเนี่ย สูญเสียเงินแทบจะทั้งหมด ของที่เขาลงทุนไป อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เอ้ยจริงๆแล้ววันเนี้ยเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วเนาะเขามีเงินจากธุรกิจอสังหาของเขาเนี่ย ได้ถือว่าหลักหลายร้อยล้านแล้วนะครับแต่ว่าวันเนี้ยเขายังทำสิ่งที่คนส่วนมากทำก็คือพยายามที่จะสร้างความมั่งคั่งต่อไป จนทำให้เขาต้องพบกับจุดจบ ด้วยการที่เขาต้องหมดตัวหรือว่าออกจากตลาดหุ้นมา เพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยพยายามจะสื่อว่าทักษะในการหาเงินกับทักษะในการเก็บรักษามันไว้เนี่ยมันเป็นคนละทักษะกัน แล้วเขาสรุปด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่คนเราจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้เนี่ยตามความคิดเห็นของหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกว่ามันคือ skill ครับในการเอาตัวรอดบนโลกของการเงินที่ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีเขาเรียกว่าเรื่องราวใหม่ๆนะครับเราจะเห็นว่าเอ่ออันนี้ผมเคยดูสารคดีตัวหนึ่งใน Netflix ใช่ไหมฮะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องวิธีการโกงนะครับวิธีการประมาณว่าแก๊งต้มตุ๋นหรือว่าหลอกซื้อของหลอกธุรกิจเครือข่ายประมาณนี้ฮะคือสิ่งนี้มันมีมาตั้งแต่อดีตและปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่แสดงว่าเอ่อโลกเราเนี่ยจะวิวัฒนาการไปแค่ไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือความรู้สึกของมนุษย์ที่มีความกลัวและความโลภสิ่งนี้คือไม่เคยเปลี่ยน แล้วถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งแหละครับการอยู่แบบมั่งคั่งเป็นยังไงทีแรกผมก็เข้าใจว่าการอยู่แบบมั่งคั่งเนี่ยมันต้องมีเงินแล้วระดับหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าต้องเก็บเงินได้ระดับหนึ่งแล้วรวยระดับหนึ่งแล้วประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ครับการอยู่แบบมั่งคั่งเนี่ยมันคือการเข้าใจโลกของการเงินที่เป็นพื้นฐานที่สุด ก็คือเรื่องของความเสี่ยง เพราะถ้าเราเข้าใจพื้นฐานของความเสี่ยงง่ายๆนะก็จะช่วยให้เราสามารถอยู่แบบมั่งคั่งได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่นี้นะครับเชื่อว่าจะเป็นนักลงทุนที่ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ ทีนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกไว้อย่างนี้ครับว่าตอนจุดเริ่มต้นใช่ไหมฮะทุกวันนี้เราอาจจะเข้าใจกันดีว่าคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยจะมีหุ้นส่วนเขาเนี่ยชื่อคุณชาลีมังเจอร์ใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วเขามีหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งครับชื่อคุณลิกเกอร์ลินถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเล่าก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วทั้งสามคนนี้เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งนะครับการลงทุนขึ้นมาด้วยกันแต่พอถึงจุดหนึ่งครับคุณคุณลิกเนี่ยนะครับเขามีความคิดที่แตกต่างออกไปนะครับโดยที่คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์กับคุณชาลีมังเจอร์เนี่ยบอกว่าคุณลิกเนี่ยเขาฉลาดเกินไปครับ ดังนั้นเนี่ยเขามีความคิดที่ว่าคุณลิกเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างความมั่งคั่งเขาพยายามลงทุนในสินทรัพย์แล้วเป็นประเภทนักลงทุนที่เป็น active นะครับก็คือพยายามลงทุนด้วย การคาดหวังการสร้างผลตอบแทนอย่างรวดเร็ว ทำให้แนวทางของสองคนเนี่ยนะครับอาจจะต้องแตกต่างกันนะครับจนทำให้คุณลิกเนี่ยก็ต้องออกไปเปิดเป็นกิจการของตัวเอง แต่พอมาถึงวันหนึ่งครับ วันที่เกิด ความผันผวนทางเศรษฐกิจตลาดหุ้นเริ่มปรับตัวขาลงจากภาวะความไม่แน่นอน นะครับจังหวะนั้นเนี่ยคุณลิกด้วยความที่เขาลงทุนด้วยการใช้มาจิ้นที่สูงสุดท้ายนะครับทำให้คุณลิกเนี่ยไม่สามารถอยู่รอดในตลาดหุ้นได้ และจังหวะนั้นเนี่ยด้วยความที่คุณลิกใช่ไหมครับเขาก็โอเคมีความเป็นหุ้นส่วนกับทาง Berkshire Hathaway ของคุณวอร์เรนเนี่ยทำให้จังหวะนั้นเนี่ยคุณลิกต้องขายหุ้น Berkshire Hathaway นะครับคืนให้กับวอร์เรน บัฟเฟตต์ในราคาที่ถูกกว่าตลาดมากๆเห็นไหมครับว่าวันนี้นะครับคุณวอร์เรนเนี่ยแค่เคารพในความเสี่ยงครับไม่ใช้ margin ในการลงทุนแล้วก็เพียงแค่เขาอยู่ด้วยการรอจังหวะแล้วก็เข้าใจความเสี่ยงเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการอยู่แบบมั่งคั่ง อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับระหว่างคนที่พยายามสร้างความมั่งคั่งกับคนที่อยู่แบบมั่งคั่ง แต่หนังสือเล่มนี้นะครับเขาไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนเพียงแต่ว่าเขาฉายมุมมองให้เห็นเทียบความแตกต่างระหว่างคนที่พยายามสร้างกับคนที่พยายามอยู่ มันต่างกันยังไงแล้วก็วันนี้จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยหัวข้อนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าเขาน่าจะพยายามให้เราเนี่ย มองอีกมุมหนึ่งด้วยที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามก็คือเรื่องของความเสี่ยงบางครั้งที่เราตัดสินใจลงทุนหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมักเรามักจะมองถึงผลลัพธ์เพียงข้างเดียวว่าเฮ้ยเราลงทุนแล้วเราจะได้อะไรเราจะได้กำไรเท่าไหร่ สังเกตไหมครับเวลาที่ มีเพื่อนๆมาถามผมใช่ไหมครับว่าควรจะลงทุนในกองทุนอะไรดีใช่ไหมฮะ เพื่อนเนี่ยก็จะชอบหยิบเป็นเขาเรียกว่าเป็นกองทุน top สิบที่ performance ดีๆมาไม่ว่าจะเป็นกองขนาดเล็กขนาดกลางกองเซ็ตห้าสิบอะไรต่างๆส่วนใหญ่ครับจะเข้ามาถามแบบเดียวกันเลยครับว่าผลตอบแทนกองไหนดีที่สุดแต่น้อยมากครับที่จะถามว่ากองนี้ความเสี่ยงในอนาคตคืออะไรอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างทีนี้ผมขอเสริมเรื่องความเสี่ยงอีกนิดนึง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมอันนี้อาจจะอยู่นอกหนังสือละทีนี้หลายๆคนเนี่ยเคยคิดไหมครับว่าเอ้ยวันนี้เราเป็นเด็กจบใหม่ใช่ไหมฮะสมมติ เราจะทำงานประจำดีหรือว่าจะทำธุรกิจของตัวเองดีหรือว่าจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลที่บ้านดีหรืออาจจะมีอีกเวนึงก็คือโอเคหรือว่าจะทำงานรับราชการดีดูมีความมั่นคงดีทีนี้คำถามครับว่าตัวเลือกที่ผมพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ย มีความเสี่ยงไหมครับ พออ่านเล่มนี้แล้วผมก็เลย เข้าใจคำผมอย่างนี้นะครับว่าวันนี้ครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่การหาเงินเนี่ยการสร้างเงินเนี่ยมันมีทักษะในการหาเงินกับทักษะในการเก็บเงิน ทักษะในการเก็บเงินเนี่ยหรือว่าวิธีการหาเงินเนี่ย ทุกทางนะครับล้วนมีความเสี่ยงผสมอยู่ ทั้งนั้น จะมีมากหรือมีน้อยขึ้นอยู่กับปัจจัยแต่ละบุคคลขึ้นอยู่กับเรามีความเข้าใจในสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหนเราเห็นภาพอนาคตของสิ่งสิ่งนี้สิ่งที่เราทำมากน้อยแค่ไหนด้วย อย่างเช่นนะครับการทำงานประจำเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยมีความเสี่ยงใช่ไหมครับ แต่ลองนึกภาพตามดูนะครับสมมติอนาคตเนี่ยเรามีภาระที่ต้องดูแลเช่นมีครอบครัวนะครับมีลูกและต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ถ้าวันนั้นนะครับเราทำงานในบริษัทใหญ่ๆบริษัทใหญ่เนี่ยจะมีหัวหน้ากี่คนสมมติว่า สิบถึงสิบห้า คนมีผู้จัดการแผนกสักสิบคนห้าคนและมี ซี อี โอ เนี่ยอาจจะมีสัก สองถึงสาม คนนะครับแล้วแต่บริษัท คำถามคือสมมตินะครับถ้าวันนี้เราไม่สามารถก้าวไปถึงจุดสูงสุดในตำแหน่งงานหรือว่าในบริษัทนั้นได้เนี่ย มีความเสี่ยงไหมครับที่รายได้ที่เราได้เนี่ย จะไม่เพียงพอที่จะดูแลคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องลูกเรื่องดูแลพ่อแม่หรือหนี้สินต่างๆในอนาคต อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่มีโอกาสที่เราจะเจอได้และถ้าสมมุตินะครับโอเคถ้าเราเลือกทำธุรกิจล่ะความเสี่ยงมีอะไรบ้างแน่นอนอยู่แล้วครับว่าความเสี่ยงธุรกิจเนี่ยคือเราก็ต้องแบกรับต้นทุนทั้งหมดด้วยตัวเอง หรือพูดได้ง่ายคือความเสี่ยงที่เราจะสูญเสียเงินที่เราลงทุนทั้งหมดนั้นไปในกรณีที่ธุรกิจไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนั่นเอง สุดท้ายเนาะพอมาถึงจุดนี้เนี่ย ถ้าสมมุตินะครับพวกเราที่ฟังกันมาถึงจุดนี้เนี่ยถ้าใครทำงานสาขาอะไรทำธุรกิจอะไรทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับรู้สึกว่างานตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับก็สามารถแชร์กันมาได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็เป็นคนที่อยากจะเรียนรู้นะครับแล้วก็อยากจะฟังความคิดเห็นของทุกๆคนด้วยสุดท้ายนี้นะครับในหัวข้อนี้เขาก็จะฝาก skill พื้นฐานง่ายๆนะครับในการเอาตัวรอดในโลกของการเงินมันเป็น skill ที่ค่อนข้างง่ายแต่ว่าคนส่วนมากเนี่ย อาจจะมองไปในทิศทางตรงกันข้ามเลยซึ่งก็คือเรื่องของ การเก็บเงินในธนาคารครับใช่ไหมครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะ เคยได้ยินใช่ไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยธนาคารให้ดอกเบี้ยเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเต็มที่ก็อาจจะไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เราควรจะต้องเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนสิไปลงทุนในหุ้นกองทุนรวมหรือว่าอ่ะอย่างน้อยพันธบัตรรัฐบาลก็ได้ให้ดอกเบี้ยสูงกว่าธนาคารแน่นอนแล้วยิ่งถ้าตลาดหุ้นเป็นขาขึ้นเนี่ยหรือว่าตลาดคริปโตเนี่ยเป็นขาขึ้นเนี่ยตลาดหุ้นหรือคริปโตให้ผลตอบแทนสมมติ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยและดอกเบี้ยเงินฝากให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยสู้อย่างนี้เรามันมีแกลบเนาะส่วนต่างคือ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราควรจะต้องไปหาที่ที่มันให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าใช่ไหมครับ ถูกต้องครับอันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องแต่มันเป็นมุมมองอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นแล้วว่าเรามองเพียงด้านเดียวครับเรามองว่าผลตอบแทนเท่าไหร่เราจะได้อะไรแต่เราลืมมองที่ความเสี่ยง เขาเลยแนะนำอย่างนี้ครับว่าวันนี้การฝากเงินที่ธนาคารเนี่ย บางครั้งนะครับมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าเราได้รับดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่มันอาจจะหมายถึงว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย มันจะเป็นตัวปกป้องเงินของคุณในวันที่ตลาดหุ้นหรือตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นขาลงเช่นสมมติติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนั้นเนี่ยไอ้ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวป้องกันเงินของคุณไม่ให้หลุดหรือหายไปเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นได้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพื้นฐานการกระจายความเสี่ยงนะครับ ที่เราอาจจะเรียนในห้องเรียนแต่บางครั้งเราอาจจะลืมมาใช้ในชีวิตจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นเนาะวันนี้นะครับ หัวข้อเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งกับการอยู่แบบมั่งคั่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามฟังกันมาถึงตอนนี้ ก็สำหรับตอนหน้านะครับ ก็อาจจะเอาหนังสือเล่มนี้มาต่อในหัวข้ออื่นอีกสัก สองถึงสาม ข้อ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ ต้องบอกตรงว่าผมชอบมาก ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ขอบคุณมากที่ติดตามฟังกันมานะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ